อามขึ้นไปขอใจแลกเบอร์โทร500เลย เอาเลย เอาเลย
ไม่ได้รายได้
ไปเลยลูก
ความจนที่เสียเปรียบ
ทำมาเร็วแต่ล่ะ
ถ้าไม่ทำก็อดกิน
เอาเราเพลงนี้จบเดี๋ยวลุงดำให้อีก500
ลุงดำบอกไก่พูดใจเอง อามไปเลยลูกขอใจแลกเบอร์โทร
แล้วขอใจแลกเบอร์โทรไป
อ๋อไปเร็วไป อาม อ๋อไปเลยลูก เพลงเดียว1,500ได้แน่นอนเลย เดี๋ยวเฮีย
เต้นด้วยเต้นด้วย
เออ
เต้นด้วย1,500
1,500เลยลูก
สองคนเลยสองคนเลย คนละ1,500
ทุนเยอะนะไม่มีลูกอ่ะ เดี๋ยวพี่จิ๋มทุนเยอะนะไม่มีลูกอ่ะ
กินเหล้าเปล่า
อามไปร้องเลยลูกออมไปร้องเลยลูก
เต้นด้วย
วันนั้นน่ะร้องเพลงอะไรกันล่ะไป
เอาเลยเต็มอกนั่นแหละลูกเอาเลย
ขอใจแรกเลยโทร
เอาเลยลูก
เร็วเต้นด้วย1,500เรา
เอาเลย
ช่วยกันนะไปกับ
กับพี่แฟงอะเรา
พี่ฟางไปสองคนแล้ว
นิ่งมากเลยนะครับ
นิ่งเนี่ยคนเยอะนะเนี่ยคน นี่ มันเชื่ออามันไงบอกว่า เออไปเชื่อแม่มันมองเห็นเป็นต้นไม้ต้นหญ้าอะไรนั่งอยู่ นิ่งนะเนี่ยคนเยอะนะ
นิ่งมากใช้เวลาแบบนี้
แปะดำแปะดำ
คนพบศพ
เฮ้ยพูดแปลได้ไหม
อาอุดนอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย
มันร้องเพลงได้ตั้งแต่เด็กนะไอ้เหี้ย เมื่อก่อนไป
แต่ผมยอมรับว่าเขานิ่ง
เมื่อก่อนไปกับผมนะไปงานเอนะเขาคิดว่าเป็นลูก นิก นิโคมา เออแต่งชุดสไปเดอร์แมน
เอาอีกเอาอีก